บทสาธยายธรรม เรื่องติสกะสูตร เมื่อปัญญาของปุถุชน ไม่อาจหยั่งรู้คุณแห่งพระอรหันต์ ภาคสอง ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขทวรรค พรหมสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องไม่ประมาณ ในสิ่งที่ประมาณมิได้ทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาและใจความสำคัญ เหมือนกับพระสูตรที่แล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการตอกย้ำถึงขีดจำกัดแห่งปัญญาของปุถุชน และอันตรายอย่างใหญ่หลวงของการกล่าวตู่พระอริยบุคคลผู้บริสุทธิ์ แต่ในครั้งนี้เป็นการปรารภถึงภิกษุอีกรูปหนึ่ง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ติสกะสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าติสกะเป็นการระบุถึงพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่ากะตโมรักกติสะ ผู้เป็นต้นเหตุแห่งเรื่องราวในพระสูตรนี้ หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงสัจธรรม อันเป็นที่สุดว่า พระอรหันตขีณาสพนั้น เป็นบุคคลผู้ประมาณมิได้ บาลีว่า อัปปเมยังนั้น คุณธรรมของท่านนั้นลึกซึ้ง เกินกว่าที่ปุถุชน จะสามารถหยั่งรู้หรือวัดค่าได้ ผู้ใดก็ตามที่พยายามจะใช้ปัญญาอันคับแคบของตน ไปตัดสินหรือประมาณคุณของพระอรหันต์ ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนไม่มีปัญญา บาลีว่า อกิสวันมีปัญญาคว่ำ และจะต้องประสบกับความพินาศในที่สุด เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคกำลังทรงหลีกเร้นเข้าสมาบัติอยู่ในที่สงัด ณ ขณะนั้นเอง สุพรหมปัจเจกพรหมและสุทธาวาสปัจเจกพรหม สองพรหมผู้ยิ่งใหญ่จากชั้นสุทธาวาสได้เสด็จมาเพื่อจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค แต่เมื่อเห็นว่าพระองค์กำลังทรงหลีกเร้นอยู่ จึงได้ประทับยืนรออยู่ที่ข้างบานประตู ด้วยความเคารพ สุทธาวาสพรหมจึงได้กล่าวคาถาขึ้น โดยปรารภถึงพระกัตตโมรกติสกะ ซึ่งเป็นภิกษุอีกรูปหนึ่งที่ได้กระทำกรรมหนักเช่นเดียวกับพระโกกาลิกะ บุคคลผู้กำลังประมาณสิ่งที่ประมาณมิได้ ใครหนอผู้เป็นบัณฑิตจะพึงตัดสินได้ ข้าพเจ้าสำคัญว่า ผู้ที่พยายามจะประมาณสิ่งที่ประมาณมิได้นั้น เป็นผู้ถูกอวิชชาครอบงำ เป็นผู้ไม่มีปัญญา การกล่าวของสุทธาวาสพรหมนั้น คือการประกาศถึงสัจธรรมอันน่าสะพรึงกลัว สิ่งที่ประมาณมิได้ บาลีว่า อัปปเมยังนั้น คือพระอรหันตขีณาสพ ใครหนอผู้เป็นบัณฑิตจะพึงตัดสินได้ บาลีว่า โกทวิทวาวิกัปเยนั้น หมายความว่ามีเพียงพระอรหันต์ด้วยกันเท่านั้น ที่จะสามารถหยั่งรู้คุณธรรมของพระอรหันต์ได้ เป็นผู้ไม่มีปัญญา บาลีว่า อกิสวันตินั้น พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความคำว่า กิสวาว่า หมายถึงปัญญา ดังนั้น อกิสวาจึงหมายถึงผู้ไม่มีปัญญาหรือผู้มีปัญญาทรามนั่นเอง การที่ปุถุชนพยายามจะวัดคุณธรรมของพระอรหันต์นี้ อาจเปรียบได้กับการที่คนพยายามจะใช้ไม้บรรทัด1 ฟุต ไปวัดความลึกของมหาสมุทร ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และน่าขับขันฉันใด การใช้ปัญญาอันน้อยนิดของปุถุชน ไปตัดสินคุณธรรมอันไร้ขีดจำกัดของพระอรหันต์ก็ฉันนั้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีความสำรวมในความคิดและการพูดจา ขอให้เราจงอย่าได้ด่วนตัดสินหรือกล่าวตู่บุคคลใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมณชีพราหมณ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยความเห็นอันคับแคบของเรา แต่จงหันกลับมาประมาณกิเลสในใจของตนเอง และมีความเพียรในการขัดเกลาตนเองให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะนั่นคือทางที่ปลอดภัยและเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขที่แท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้